ไอ้บอยเขมรเดือดและฝากถึงคนไทยทุกคน บอกว่า ก่อนจะสร้าง รั้วชายแดนนะ เขมรไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ ขอเพียงแค่คนไทยสร้างให้ถูกต้องนะ ก่อนจะสร้าง รั้วชายแดนนะ ให้ไป แบ่งที่ดินกันให้ลงโตก่อนก็คือหมายถึงว่าแบ่งพรมแดนให้ลงโตก่อนอ่าและค่อยสร้างนะ คนเขมรก็พร้อมนะครับ พร้อมสร้างกันขโมยกันพวกลุกลานประมาณนั้นเหมือนพูดใส่ไทยอ่ะทุกคนนะเขมรก็พร้อมสร้างและพร้อมออกเงินคนละครึ่งด้วยนะเออนะไอ้บอยมันก็ว่าอย่างนั้นนะทุกคนมันบอกว่า พร้อมที่จะออกเงินช่วยคนไทยสร้างรั้วชายแดนคนละครึ่งกับไทยนะมันบอกว่าเขมรนี่อาจจะไม่ได้รวยเท่ากับไทยหรอกเนาะ แต่ประเทศมันก็พอจะมีศักยภาพนะที่จะช่วยสร้าง อ่ารั้วชายแดนได้เนาะแต่ขอแค่ไทยอ่ะชัดเจนขอแค่ไทยชัดเจนว่าให้แบ่ง อ่าเขตพรมแดนอ่ะ ให้ตกลงกันแล้วก็ ให้มันโอเคก่อนค่อยสร้างดีไหมอ่าก็ประมาณนั้นแหละทุกคนนะเดี๋ยวบ่าวพรมีคลิปไอ้บอยพูดมาให้ฟังเดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆกัน
พวกกูนี่ยินดีเลยนะ ถึงประเทศกูนี่คือ ไม่ได้รวยเท่าประเทศมึงนะ แต่พวกกูก็ยินดีกันนะ แต่สิ่งที่พวกกูนี่ขอกันก็คือ เขตแดนให้ชัดเจนหรือไป ไอ ซี เจ เลยหรือคนละครึ่งก็ได้นะ บ้านกูพอพอที่จะมีปัญญาอยู่นะ ถ้าแบบทำแล้วมันกันขโมยได้เนี่ย บ้านกูนี่เขายินดีเลยนะประชาชนบ้านกูนี่คือเขา คนละไม้คนละมือเลยนะ ไอ้ที่ทำเนี่ยไม่ใช่ทำเพื่ออะไรนะคือทำเพื่อกันขโมยนะ เพราะว่ามันชอบมีไอ้ไอ้ไอ้พวกขโมยนะไอ้พวกรุกรานอย่างเงี้ยคือพวกกูจะได้แบบอยู่กันอย่างสงบสุขสักทีนะมึงเข้าใจไหม นะប្រកបណាថាលុយសម្រាប់ធ្វើរបងដើម្បីការពារចោរមកលួចមកឈ្លានពានហ្នឹងគឺប្រជាជនខ្មែរទូទាំងប្រទេសហ្នឹងគឺគេរីករាយនឹងធ្វើណាហើយលុយប៉ុណ្ណឹងគឺអត់មានស្អីលើសពីលទ្ធភាពរបស់ប្រជាជនស្រុកអញទេណាចឹងបងប្អូនជួយ share វីដេអូហ្នឹងបាទដើម្បីទៅដល់កាន់ចំកម្លាំងផងណា กูย้ำก็คือ เงินสร้างรั้วชายแดนนะ ถ้าทำได้จริงๆนะคนละครึ่งก็ได้นะ พวกกูนี่พอที่จะมีปัญญากันนะประชาชนบ้านกูนี่พอที่จะมีปัญญากันนะ ถ้าทำแล้วกันขโมยได้ ยินดีเลยนะ เออขอบคุณ
ก็คือ สร้างเพื่อกันขโมยก็หมายถึงผู้ลุกลานก็เหมือนเขาจะพูดเสียดสีไทยนั่นแหละเออไอ้บอยมันจะมองว่าไทยเนี่ยไปลุกล้ำพื้นแผ่นดินชาวกัมพูชาเนาะไอ้บอยมันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะทุกคนนะเพราะว่านะแสดงว่าไม่ได้ดูข่าวหรือว่าไม่ได้ติดแต่ไม่ได้ติดตามมา อ่าประวัติศาสตร์การเป็นมายังไงหรือเปล่าเนาะบ้านหนองจาดนี่คนไทยเป็นคนที่ให้ชาวเขมรเข้ามาพักพิงใช่ไหมทุกคนเนาะผมก็ดูข่าวอยู่ตั้งแต่ผมดูข่าวเขมรผมก็พอรู้นิดๆหน่อยๆนะก็คือนายหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็พระราชินีท่านก็ ช่วยเหลือเนาะ บรรเทาทุกข์คนที่เกิด ภัยสงครามเนาะหนีภัยสงครามมาก็ เปิดพรมแดนให้เข้ามานะแล้วก็สร้างโรงพยาบาลสร้าง บ้านเรือนให้อยู่อาศัยก็ รักษาแล้วก็ให้ข้าวให้น้ำให้อะไรต่างๆนานาแหละหลายอย่างแล้วก็ให้เงินช่วยเหลือด้วยทุกคนเพราะว่าตอนนั้นยุคนั้นมันโอ้โหเราเห็นแล้วมันน่าสงสารไงเนาะไม่ได้คิดว่าเขมรวันนี้เขมรจะมาป่วนไทยไงเนาะทุกคนก็มองแค่ว่าเป็นมนุษย์ด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือกันนะสุดท้ายเขมรไม่ได้มองอย่างนั้นนะพออยู่ไปอยู่ไปอ้าวคิดว่าแผ่นดินตรงที่คนไทยให้อยู่นี่เป็นแผ่นดินเขมรนะมาวันนี้ก็ ก็ ไทยก็จะเริ่มทำรั้วชายแดนแล้วเออเขมรก็ไม่ยอมนะรวมทั้งไอ้บอยไอ้บอยก็มันมันพูดรวมหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นอ่าปราสาทตาเมืองทมนะปราสาทตาเมืองโต๊บเนาะอ่าแล้วก็ภูมะเขือนั่นแหละเขาก็พูดแบบว่าเออเพราะว่าไทยจะสร้าง อ่า อะไรนะรั้วนะทุกคนเนาะรั้วลวดหนามให้หมดเลยนะแต่ว่าอาจจะเริ่มสร้างสถานที่ที่มัน ที่แบบว่ามันง่ายก่อนเริ่มจากง่ายไปหายากก็ประมาณนั้นนะผมเข้าใจ ผมน่าจะเข้าใจถูกแหละเพราะว่าแต่ว่าหมู่บ้านหนองจานนี่เพราะว่าต้องเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปลงก่อนเพราะว่าเขมรนะมันมันป่วนไงมันมาป่วนมามันมาลุกล้ำมันมาลื้อลวดหนามไงทีนี้ก็เอาเด็ดขาดเลยเพราะว่า แม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่นี่เขาเด็ดขาดไงทุกคนเนาะเขาก็ อนุมัติเลยนะแล้วก็ ให้กันจอมพลังนี่โอ้โหเอาตู้คอนเทนเนอร์อะไรมาวางเต็มเลยทุกคนแล้วก็จะสร้างรั้วลวดหนามด้วยเอาหนามมาวางแล้วก็ติดกล้องวงจรปิดไม่ให้เขมรเข้ามานะเอออันนี้ก็ดีนะทีนี้ก็ไอ้บอยมันก็ไม่พอใจอ่ะมันไม่พอใจมันก็ออกมาโอ้โหการสร้างรั้วนี่เขมรก็ไม่ได้จนเออนะแต่ขอแค่ไทยนี่นะ คุยกันก่อนได้ไหมเออ แผ่นดินนี่ หรือว่าเขตพรมแดนนี่ให้แยกกันก่อนแบ่งปันแบ่งสรรปันส่วนกันให้ตกลงปรงใจแบบ อ่าโอเคก่อนค่อยสร้างแล้วก็เขมรจะช่วยสร้างคนละครึ่งก็ได้นะเขมรก็ไม่ได้ยากจนขนาดนั้น ถึงจะไม่ได้รวยเท่ากับคนไทยหรือว่าเท่ากับประเทศไทย แต่เขมรก็พอมีเงินที่จะช่วยออกคนละครึ่งกับไทยนะทุกคนคิดว่ายังไงครับคิดว่าเขมรมันจะสร้างช่วยหรอคิดว่าจะเขมรจะคุยง่ายหรอเนาะตอนนี้ ไทยไม่สนใจเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้มันเป็นของไทยนะและตอนนี้ก็อยู่ในการควบคุมของไทยและไทยก็ ถ้าเข้ามาตอนนี้คือมีเรื่องอย่างเดียวไทยแบบว่าไม่ให้เข้ามาใกล้อย่างเดียวนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของไทยตอนนี้ไทยยึดกลับมาแล้วนะไทยไม่จำเป็นต้องคุยนะครับอ่าถ้าแน่จริงเก่งจริงก็น่าจะนั่นแหละก็ต้องมาลบเอาผมว่านะตอนนี้ไทยก็น่าจะไม่คุยแล้วเพราะว่ามันเป็นของไทยอยู่แล้วเออถ้าอยากได้อยากลุกล้ำก็เข้ามาประมาณนั้นนะเออแล้วไอ้บอยมันก็แบบ เนาะทุกคนเนาะมันก็ไม่พอใจไทยเพราะว่ามันเป็น อ่าโหโจกอยู่แล้วนะโหโจกการปั้นข่าวการ อ่าสร้างข่าวเท็จเพื่อหลอกชาวเขมรนะให้เชื่อว่าแผ่นดินต่างๆนานาเป็นของเขมรแล้วก็บางบางส่วนบางอย่างนี่ก็ยังเป็นเขมรอยู่เนาะมันก็ปั้นข่าวต่างๆนานาก็ นั่นแหละทุกคนนะผมก็มองว่าไทยน่าจะไม่ยอมแล้วล่ะเพราะว่าไทยเอาจริงแล้วนะล่าสุดก็มีงบการสร้างกำแพงมาโอ้โหเนาะทุกคนแล้วก็ ความจริงไทยไม่จำเป็นต้องบริจาคอะไรก็ได้นะเพราะว่าไทยมีมีตังค์แล้วก็มีเงิน กองทุนการสร้างเยอะอยู่แล้วแต่ว่านั่นแหละก็คนไทยเนาะในความมีน้ำใจแล้วก็ชอบช่วยเหลือกันก็เลย ช่วยบริจาคแล้วก็มีพระเจ้า ลูกเธอเจ้าฟ้า นะก็ช่วยสมทบทุนนะครับสร้าง กองทุนหทัยทิพย์อะไรขึ้นมาก็โอ้โหเนาะทุกคนเนาะผมเห็นแล้วผมปลื้มใจมากนะปลื้มใจน้ำใจคนไทยที่แบบว่า อ่ามีความแบบว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเนาะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะประเทศชาติมีภัยเนาะคนไทยก็ร่วมกันสู้นะทำกับข้าวนะกับน้ำต่างๆนานาส่งข้าวส่งน้ำให้ทหารตอนนั้นนะถ้าเป็นประเทศอื่นนี่แย่นะแต่ว่าก็คือแหละนะไทยพอมันมีน้ำใจประชาชนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันก็ ทำอันไหนที่มันยากๆมันก็กลายเป็นง่ายไปหมดนะรวมทั้งการ ปกป้องผืนแผ่นดินนะครับนะปกป้องจากชาวเขมรนี่คือชาวเขมรก็ สู้ไทยไม่ได้นะรวมทั้งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยศักยภาพนะการทหารนะแล้วก็เครื่อง ไม้เครื่องมือต่างๆนานานะถ้าแบบว่าถ้าไทยไม่มีเครื่องมือเครื่องบินก็น่าจะรบกันนานนะเพราะว่าเขมรมัน มันโหแข็งนะทุกคนเนาะแต่รบก็ยากยากที่จะสู้ไทยได้นะ รบก็ยังไงก็ไม่มีหรอกไม่ได้ว่ายากหรอกสู้ไทยไม่ได้หรอกเพราะว่าไทยเหนือกว่าทุกทุกอย่าง อ่านะแต่ว่าก็นั่นแหละก็ยุแย่กันอยู่นั่นแหละจนมาทุกวันนี้ผมมองว่าไทยน่าจะสร้างกำแพงจริงๆแล้วล่ะก็บางบางบ่อนก็เริ่มบางที่ก็เริ่มสร้างแล้วนะนะเริ่มสร้างแล้วโอ้โหเนาะภูมะเขือนี่ก่อบล็อกขึ้นมาอย่างดีเลยทุกคนนี่นะเป็น จุด ที่แบบว่า ยึดมาแล้วก็โอ้โหสถานที่เนี่ยสวยมากเลยอนาคตเป็นที่ท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหคนทงคนไทยเนี่ยสนับสนุนด้วยนะชาวไทยนี่เป็นประเทศที่แบบสนับสนุนนะดูแล้วโอ้โหวันข้างหน้าเป็นที่ท่องเที่ยวนะทุกคนคนน่าจะไปเที่ยวเยอะ